Oh. not okay all i want and i pray all i need is some better day i don't really think anyone can save me and honestly i'm not really sure i want saving i like to be my own worst enemy there's no risk if you don't try it anything ray. What's wrong with me? I just feel way pushing on my chest and it till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm and have better days. I could walk see here, I should celebrate think I could change my mind, maybe elevate. Stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live in my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Mm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, d นี่เข้ามาแล้วเป็นห้องนอนเฮ้ยห้องนอนเฉยห้องอาบน้ำดิ แล้วก็เข้ามาจากไม่แกีะตรงนี้เป็นห้องนอนหนึ่งห้องเตียงคู่นะครับผม ไปด,ดูห้องน้ำก่อนนะจ๊ะขอแยกเป็นโซนห้องมัตเตอร์ีมาเมื่อกี้นี้ตรงนั้นจะเป็นต่อด้วยอา่าขับน้ำอยู่ตรงนี้ จะมีหนึ่งสองห้องนอนข้างบน,นหมายสามห้องนอนนะคนใหญุ่ช๊ชปิดห้องเนจกจก,ลจกแล้วก็ทะล,ลุปิดหนึ่ห้อง

พาทัวร์ค่ะวันนี้ใช่ใช่นี่เป็นเตียงค่ะที่พิเศษมากกว่านั้นนะคะนอกจากนี่ที่โต๊ะที่ได้เขาเป็นเตียงนอนได้คือแบบป,ป้าป้าสาระคือที่นี่แหละดีมารกรวมถึงโต๊ะอันนี้ช่วงศาลาไม่มีอยู่จริงนะคะคือไ <c oughs> ม่แก้ไม่มีศาลานะรว <c oughs> ถ,ถึงประตูค่ะอย่าอีกแต่ละที่จริงอันหนึ่งอันนี้ค่ะอะไรกระเป๋าถือเบือ่อ นี่คือแบบตั้งใจมากตั้งใจฟังเลยคือเนี้ยมีคาราโอเกะให้ด้วยอขอไม่เลยคะ่ะสีการที่นี่มีทั้งหมดสี่หลังแล้วก็แต่ละหลังเนี่ยจะเป็นคนละทีมสีการอย่างเช่นแบบว่าสระน้ำเนี่ยก็จะมีแบบสีอะไรนะพี่เขาบอกมีทั้งหมดสี่สีค่ะคือที่เนี้ยมีบ้านกี่หลังสี่หลังสี่สี่ ก็เป็นที่นี่มีบ้านทั้งหมดสี่หลังแล้วในสี่หลังอะค่ะทุกอย่างเหมือนกันหมดแต่ต่างอะที่ลายกับเรื่องของสระว่ายน้ำหรือแม่สีภายในอะไรพวกนี้ใช่ใช่ใช่แต่งโทนไม่เหมือนกันใช่นไหมว่าหาภูวิลล่าติดทะเลมีสระว่ายน้ำมีห้องโถมีคาราโอเกะมีตู้แช่วาดพร้อมกับดูดีคอนหนึ่งตัวให้ได้ที่ไหนอ,อืมราค <ละ S 1> <ช>าราคไม่ใช่ที่โทลินีกาบุรีค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดว่ายนับกันค่ะหนึ่งสองสามจุดไปไว้นับกัน มีวอลเลย์บอลตอนมีถังน้ำแข็งด้วยเออแล้วก็มากกว่าอนี้ใช่ไหมคะข้างหน้าเขาจะมีคายักเออแล้วก็มี p a t เด r n บอร์ d p a t เด r n บอร์ d ใช่ก็คือเรียกได้ว่าครบมากอย่างรีงก็คือกิจกรรมทางทะเลทางจัดเต็ม See the end, but we'll see it through ส sure วัสด,วสดีวันที่สองนะคะวันที่สองแล้วมามีเป็นไงบ้างคะมามีแฮปปี้มากมาเมื่อคืนก็ไม่ได้เมาแต่ว่าร้องเพลงเยอะไปหน่อยเ <c oughs> <c oughs> มีขนาดตื่นสายตื่นเป็น2คนแรกของทุกคนนะคะดินะอ,อยากบอกว่าเขามีแค่สีหลังเออสีหลังสีขาวสีตาสีการสีาารข,ขาวแล้วก็มีอาหารเช้าด้วยแล้วก็แล้วก็ถ้ามีดินเนอร์ก็จะก็จะเลือกเอาตามเซตหมูกระทะท่านกบาทเอเกคแฮปปี้เลยครอบครัวมีความสุขวันครอบครัวไปเลยไปถ่ายรูปจ้า My I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my ถ่ายรูปแล้วนะคะแล้วก็กินข้าวเช้ากันไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะออกจากที่พักก็กลับกรุงเทพกันมาสรุปกันสักนิดนึงดีกว่านะคะว่าที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างก็คือหนึ่งเลยเป็นพูลวิลล่ามีสระน้ำแล้วก็ติดทะเลเราสามารถแบบเดินลงไปที่ชายหาดแล้วก็เล่นน้าทะเลที่เนี่ยบ้านหนึ่งหลังมี4ี่ห้องนอนสห้องน้ำหนึ่งห้องนั่งเล่นแล้วก็มีครัวครบเลย<อ>มามีมาแล้วหนึ่ง แต่งตัวเสร็จแล้วหนึ่งาก็เป็นที่นี่แฮปปี้มากถ้าแนวครอบครัวแนะนำเลยเพราะมีสีห้องนอนเนาะสีห้องนอนถ้าได้8คนจะบอกว่าที่นี่เป็นเพสเทนลี่ด้วยนะก็เอาไว้มีโอกาสแล้วาหาฮารมาดีกว่าโอเคเดี๋ยวไปรอคนอื่นต่อก็คาดว่าจะใกล้เสร็จกันหมดแล้วแล้วเดี๋ยวมาปิดคลิปกันอีอ,อ,อจักรยานให้ปั่นเล่นด้วยนะคะปั่นไปเท่าไหร่ก็ได้ที่คุณ ไหวไหแต่ตอนนี้คือจะเอาออกได้ไหมก่อนไม่ได้ดไไดดอะหลังจากที่ทะเลาะกับจัก,กรยานเมื่อกี้นะคะเขาก็เอาขาตั้งขึ้นได้แล้วขีดได้ดิยังไ,ไง อยู่ตรงนี้แหละเราถ่ายรูปเล่นนิดเดียวก็พอนะเก็อยู่ตรงนี้ก็พอเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเช็คเอาแล้วโอเคไม่มีเวลาแหละโอเคปไปคลิปนี้เป็นไงสนุกไหมดีฮะดีฮะอย่างที่เราพาถูกกันไปเนาะก็ก็คือจะบอกว่าที่เนี้ยของของเล่นเยอะของเล่นเยอะวซ์รุนเก่งเด็กมาเล่นกันมีไม้เนาะแล้วก็ขยักเรือซับอร์ตสกิม ใช่ครบมากคือเข้ามาแล้วก็ไม่ต้องออกไปไหนก็ได้เพราะว่ามีสั่งพวกชาบูบาร์บีคิวด้วยอ๋อใช่แล้วบาร์บีคิวคือเด็ดขาดคือเขามีเป็นซีฟู้ดนะคะก็สามารถมาปิ้งย่างกินกันได้เลยมีพี่ๆเข้ามาเตรียมให้เนาะเดี๋จะไปซื้อข้างนอกมาเพิ่มอีกก็ได้เผื่อแบบว่าไปกินแต่ว่าจริงๆแล้วก็อิ่มแค่นั้นก็อิ่มแล้วคลิปบ๊ายบายบ๊ายบายเด็กๆบ๊ายบายเจมี่เป็นอมคราวหน้ากับคลิปลูกๆแสนปวนปวนวด มันต้องไปเวน่แล้วมันต้องไปเวนะแวโอเคบาย